เทียบกับนิ้วชี้ผมดู เริ่มเลย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากรู้นะ นี่ก็ อี พี ที่สองของตอนแรกนะตอนการเลี้ยงกบ นะฮะ นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะฮะหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันพอดี ดูเว็บไซต์โตขึ้นมาหน่อยหรือยังเนี่ย ไอผมมันเห็นทุกวันนะไม่รู้ว่าโตขึ้นหรือยังเดี๋ยวถ่ายแล้วไปเทียบดูกับคลิปแรกนะฮะ แต่ก็ดูมันโตขึ้นมาสักหน่อยนะครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ฮะ นี่ไปดูบ่อสองบ้างฮะ อันนี้สามสัปดาห์ครับ สามสัปดาห์ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำอะไรเรียบร้อย ดูสามสัปดาห์ก็ตัวขึ้นมาเยอะนะครับ เทียบกับนิ้วชี้ผมดู เริ่มเลย นับนิ้ว แต่ไม่เจ็บนะเพราะเขาไม่ค่อยมีฟัน โดนเวียงไปเจ็บไปหนึ่ง อ่า ผมว่านะเนี่ยการเลี้ยงดูเนี่ยผมว่าวางบนกระเบื้องเนี่ยเขาท่ากว่า เขาท่ากว่าวางบนในเป็น ยางนะฮะแบบแบบแพงเงี้ยผมดูว่าแบบเป็นแพงงี้มัน เอ่อยังไงอะ มันกระจายอยู่เงี้ยครับ หรือว่าผมเลี้ยงไม่ดีไม่รู้นะ เดี๋ยว เวลาเราให้อาหารนะมันยากครับ มันให้อาหารเราต้องเนี่ยเราต้องหว่านให้มันกระจายเลย เนี่ยต้องหว่านให้มันกระจายหมดเลยครับ เนี่ยหว่านหว่านหว่านเพราะมันกบมันกระจายไปอยู่ทั่วไหมฮะ ทั่วสระเลย มันไม่อยู่เป็นกลุ่มๆ เดี๋ยวต้องเลี้ยงใหม่ นะ แต่อันนี้เขาท่าดีถ้าเกิดผมวางแบบเนี่ยเป็นกระเบื้องเงี้ยเดี๋ยวพอผมเติมน้ำมันเต็มได้ระดับหนึ่งมันก็อยู่เป็นจุดๆครับหนึ่งสองสามสี่เงี้ย อันนั้นก็ปะปายอยู่เป็นจุดๆเวลาเราให้อาหารก็ให้ง่ายครับให้บนนี่เลยกระเบื้องอะไรกระเบื้อง จบเลย ให้ง่ายกว่า เปอร์เซ็นต์การกินอาหารอะไรก็ง่ายกว่า นะข้อท่ากว่าครับผมดูนะวันนี้แต่ข้อเสียมันก็มีครับถ้าเกิดเลี้ยงมาในกระเบื้องคือเนี่ยมันก็มีเรื่องของช่องว่างด้านในนะที่กบมันจะเข้าไปได้ กบมันเข้าไปแล้วเวลาเราให้อาหารอะไรก็ ลำบากครับ มันไม่ค่อยเห็นมันไม่มันเวลามัน มันจะไม่ค่อยออกมา อืม นี่ก็ไซส์สามสัปดาห์เหมือนกันนะครับแต่เป็นไซส์สามสัปดาห์ที่ผมคัดมาให้มันตัวใหญ่หน่อย นี่ก็ใหญ่หน่อยนี่ก็เป็นตัวสัก สองนิ้วนะฮะ ไม่เอาใกล้แล้วเดี๋ยวงับอีกฮะนะนะพูดถึงไม่เอานะให้ให้ก็ กระโดดใส่เลยแหละพวกนี้ครับ <laughs> พวกนี้โดดใส่เลยแหละครับ เป็นสัตว์นักล่าฮะ อะไรปาดหน้าก็ งับหมดอ่ะ ตอนที่หนึ่ง อี พี ที่สองฮะ การเลี้ยงกบ ในบ่อซีเมนต์ สามสัปดาห์ นี่ก็สามสัปดาห์ แต่เป็นไซส์เล็กครับ พยายามคัด เขาออกไป คัดไซส์เขาก็ได้ไม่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 กัดกันนะ กัดกันนะถึงตายแล้วนะครับ กัดกันถึงตาย นี่ผมเลี้ยงแบบใช้น้ำเยอะหน่อยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดก็มีอะไรที่จะแนะนำผมก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะ ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะ คือก็ เปิดช่องนี้เป็นช่องสำสำรองไว้สำหรับช่องหลักเราช่องทีมงานเพชรไผ่ดิวนะฮะ ก็ ฆ่าเวลาครับฤดูฝนก็เลี้ยงกบไว้ก็ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกัน ท่านใดมีเทคนิคอะไรกันแนะนำนะฮะ เรื่องของโรคของเขาหรือว่าการให้อาหารหรืออะไรต่างๆนะ มีก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับผม ให้อาหารแบบไหนชนิดไหน ควรให้เวลาไหนอย่างเงี้ย คอมเมนต์ด้านล่างครับ เปิดรับเสมอนะฮะ เดี๋ยวผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรียนรู้ไปอ่านคอมเมนต์ไปศึกษาไปนะครับ บ่อนี่จริงๆแล้วเรื่องความหนาแน่นนี่จะได้เยอะเลยนะฮะ ที่ผมเลี้ยงอยู่ประมาณบ่อละประมาณสัก บ่อนี้น่าอยู่ประมาณสักไม่เกินห้าร้อยตัว สี่ร้อยตัวนะฮะ สี่ร้อยกว่าตัว สี่ร้อยกว่าตัวนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณสัก อ่า ห้าร้อยกว่าตัวนะครับ ห้าร้อยกว่า ส่วนบ่อตัวเล็กสุดนู่นที่เข้ามาใหม่เพิ่งปล่อยเมื่อไรแล้วก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยตัวนะฮะ เป็นบ่อสี่คูณสี่เมตรนะฮะ สี่คูณสี่ก็สิบหกตารางเมตรนะฮะ สิบหกตารางเมตร เลี้ยงแค่สี่ตัวถือว่าเบาบางมากครับ เพราะผมเห็นหลายๆที่ก็เลี้ยงกัน วงบ่อหนึ่งตารางเมตรกลมๆก็โอ้โหเลี้ยงกันหลายร้อยตัวแล้ว นะครับ เป็นร้อยร้อยตัวแล้ว นี่กว้างกว่าตั้งเป็นสิบเท่านะฮะ ได้น้ำใหม่ก็ตื่นเต้นที่ผมโรยเกลือเรียบร้อยนะครับ จะฆ่าเชื้อด้วยเกลืออย่างเดียวนะ ใช้น้ำบาดาล ดีดาดูเขามองเขามองฮะสังเกตไหมเขาจะมองผมยืนเขาเขานึกว่าเราจะมาให้อาหาร เดี๋ยวก่อนเราใจเย็นใจเย็นรอก่อนได้กินแน่ไม่ต้องห่วง การให้อาหารผมก็ค่อยๆให้ฮะเราไม่หว่านทีเดียวนะค่อยๆให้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  หว่านทีเดียวเดี๋ยวเหลือครับ เดี๋ยวเหลือมั่งลอยไปที่อื่นมั่ง มาดูกันฮะติดตามไปเรื่อยๆนะผมจะลง ช่องสำรองเราช่องนี้จะลงไว้ประมาณสักสัปดาห์ละหนึ่งคลิปถึงสองคลิปนะฮะ เป็นเรื่องกบนี่ตอนที่หนึ่งเป็นเรื่องกบเดี๋ยวผมหาตอนใหม่ๆก่อนหาเรื่องใหม่ๆทำก่อนหรือเพื่อนแนะนำเข้ามาได้นะอยากให้ผมทำอะไรก็บอกเข้ามา เดี๋ยวจะทำให้ก็แยกเป็น อี พี อี พี ไว้แยกแยกเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไว้นี่เรื่องเลี้ยงกบ นะฮะ เรื่องเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุกไหมไม่เอามันยังง่ายเกินไป นะนั่นก็เป็น อี พี พิเศษนะ รอดูในช่องหลักเราแล้วกันนะ ขัดสีชวีวันอยู่ตัวลูก อืม โอเคครับผม นี่ก็ผมก็มาถ่ายความคืบหน้าให้ได้ดูกันนะ ว่าผ่านมาหนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยนะฮะ เขาจะโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็ลองเทียบดู เดี๋ยวไปเปิดดูจากคลิปแรกดูเอาแล้วกัน อ่า โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยทุกท่านจริงควรต้องไม่ใช่ผมติดตามมันเนี่ย แล้วก็บอกด้วยอยากให้ผมทำอะไรต่อไปก็บอกไว้ นี่ก็ลงทุนชี้ไปก็งับนิ้วผมไปทีละ โอเคอ่านแม่เนี่ยน้ำขึ้นล่อกันแล้วนะครับ กัดกันละ กัดกันแล้ว กัดกันแล้วก็ต้องช่วยกันครับ จิ้มจิ้มเดี๋ยวก็ปล่อยนะครับ ปล่อยปล่อยแล้วโอ้ยดิ้นดิ้นเลยดิ้นเลย โอเคขอบคุณมากครับผม